สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง เช้านี้ฝนตกค่ะ อากาศ แบบว่าดีมากนะคะมันดีธรรมดาดีมากเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ ก็เลย บ่ทันได้ออกไปสวนนะคะ เฮ็ดงานบ้านซะก่อน ว่าเพราะว่าตอนออกไปตอนใดก็ได้บ่ต้องรดสวนไม่ต้องรดน้ำแต่ว่า มีการบ้านที่ต้องเฮ็ดคือ น้ำไหลลงคลองไส้ไก่นะคะ ที่ขุดไว้นั่น คือเป็นการบ้านที่ต้องแก้ไข มื้อนี้จะต้องไปเบิ่งทาง ไปปรับทางน้ำให้ให้ให้เขาลงทางอื่นนะคะที่ ไปแต่งทางน้ำมื้อนี้นะคะ การบ้านที่ต้องเฮ็ดมื้อนี้ แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดกับข้าวกินก่อน หากับข้าวซะก่อน เฮ็ดหยังกินดีบัดนี้ก็เลยว่าสิลาบปลาดุกปลาดุกก็ย่างมาแล้ว จากตลาด ปั๊บ อืม ครับพี่น้อง ลาบปลาดุกกันเช้านี้ ไปไต่อึ่งนำเพิ่นนะคะตั้งแต่ตาเป็นตอเนื้อ คลิปนี้ก็ฟังเสียงฝัก ฝักอันปลาซะก่อนเด้อสับปลา ใส่ ใส่หัวข่าอ่อนนำนะคะทางบ้านเฮ็ดแบบนี้ ผู้ใดมื้อนี้ ส่งข่าวมาแหน่เด้อค่ะมื้อนี้เบิ่งคลิปแล้วนะคะคอมเมนต์มานำผู้ใดฝนตกผู้ใดอากาศดีเป็นตานอนเว็นคักบ่มื้อนี้ คลิปนี้ฟังเสียงฟักปลาดุกเด้อค่ะเด้อพี่น้อง น่าจะแหลกแล้ว เกือบจะแหลกแล้วนะคะ อีกน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง อ้าว คลิปนี้ขอ ลงสักวันคลิปนี้นะคะ ฟัก ปลาให้แหลกสักวัน เตรียมลาบนะคะ เตรียมไว้ เราสิออกไปสวนก่อนนะคะ ไปเบิ่งสักวัน ไปเบิ่งทางน้ำว่ามื้อนี้เราสิขุดแบบใดนะคะ แล้วมาพบ กันคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ